อุ๊ยตายวายแพ้แพ้อีกแล้วเป็นแบบเนี้ยทุกทีแชกเว้ากี่ปีก็ยังเว้าอยู่อย่างนี้มัน
Attack Easy ผ่านมาแล้ว สอง เกม เหลืออีกแค่เกมเดียวเท่านั้น ก็จะได้ไปจับเงินแสนกันแล้วครับ และในเกมนี้เราจะแบ่งผู้ที่เข้ารอบทั้ง สิบสี่ คน เป็นทีมละไม่เกิน สาม คนครับ แต่ทำไมเกมนี้ต้องไม่เกิน สาม คนนั้น ไปดูกันเลย
และนี่จะเป็นเกมสุดท้ายที่จะพาพวกเราไปจับเงินแสนกัน วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ครับ
อาหารที่ดังที่สุดเลย ไม่พูดถึงไม่ได้คือ
ครับผมพี่แจ็ค
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
เกมนี้เราจะให้ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแวว
ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแววเกมนี้กติกาง่ายมากครับผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องขึ้นมาอยู่บนชามก๋วยเตี๋ยวเลื่อนได้ชามนี้และก็ต้องสไลด์มาตามรางเพื่อเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้อยู่ในขอบเขตที่กำหนดทีมใดหยุดไม่อยู่ในเขตก็ตกรอบไปทันทีครับ
ทีมที่หนึ่งพร้อมเสิร์ฟหรือยังครับเช็คกำลังใจก่อน
พร้อมไหมพร้อมไหม
เพมั่นใจไหม มั่นใจนะถ้าพร้อมแล้วก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เรือ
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 มาแล้ว
ลุย
ด้วยความตื่นเต้น
ดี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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ลุ้นจะแรงไปไหม
อุ้ยอุ้ยหรือว่าจะหยุด
แรงแรงเปล่าแรงไปป่ะ
และก็
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ลุ้นจะแรงไปไหม
อุ้ยอุ้ยหรือว่าจะหยุด
แรงแรงเปล่าแรงไปป่ะ
และก็
โอ้ยแรงไปป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องวัดเส้นเบสนะครับ
นะ เฮ้ย
ทางด้านทีมสีชมพู สีฟ้า สีแดงก็ผ่านไปอย่างฉลุยไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลยครับ
สามสหายคว้าเงินแสนครับผม เย้
แจ็คพอตอยู่ที่นี่แจ็คพอตอยู่ที่นี่ สู้ค่ะ
เหลือสองคนแต่สู้ไหม
สู้ค่ะ
วุบ อัพ
ยังไง
นิดนึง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 
ยังไงเฮ้ยนิดนึง
ระวังเลยระวังเลย
แล้วก็
ระวังเลยระวังเลย
แล้วก็
ไอ้เจ๊อา
โอ้ย
และทีมต่อไปเป็นทีมสีเหลืองของป้าอ้วน แม่ค้าขายกับข้าวขวัญใจชาวตลาดนานาเจริญครับ ถือว่าเป็นทีมรุ่นใหญ่ มากประสบการณ์แน่นอนครับ
ถึงจะแก่ก็แก่มะพร้าว มะพร้าว มันเน่ พนักงาน
แม่ ยิ่งแก่ยิ่งมัน แต่ป้าอ้วนเข่าไม่ค่อยดี ขอเก้าอี้ซะแล้วครับลุ้นกับทีมรุ่นใหญ่ทีมนี้จริงๆ ไปเอาใจช่วยทีมป้าอ้วนกันเลยครับ
อ้าว ทีมที่ห้าพร้อมเสิร์ฟหรือยังครับ
พี่แจ็คถ้าเข้ารอบคือเข้ารอบทั้งหมดเลยนะ
ครับ ทั้งหมดเลย
จริงนะ
ทุกทีมเลย
แต่ถ้าทีมนี้ไม่เข้าก็คือมีทีมเดียวที่ไม่เข้า
ใช่
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดัน
เลย
ถ้าพร้อมแล้วพูดตามผม ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแวว
พร้อมแล้วลุยเลย
มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว
ลุยกัน
มา
ลุยกันยังไง
เลย
ถึงหรือเปล่า
นิดเดียวนิดเดียว
ถึง
นิดเดียวนิดเดียว
ถึงไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดครับ
เก้าอี้เก้าอี้
เข้ารอบ
โอ้โห ในที่สุดป้าอ้วนก็พาทีมเข้ารอบไปได้ถึงจะสูงวัยแต่ก็ยังไว้ลายโชว์เก๋าให้ดูเป็นขวัญตาได้ครับ
สรุปนะครับวันนี้ผู้ที่เข้ารอบไปจับเงินแสนกับรายการของเรามีจำนวนสิบสี่คน
โอ้โหผู้เข้าแข่งขันทั้งสิบสี่คนเก่งกันจริงๆเลยครับไม่มีใครตกรอบจากเกมก๋วยเตี๋ยวเรือมาแววกันสักคนเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่รอบแจ็คพอตซึ่งจะมีเงินจำนวนหนึ่งแสนปล่อยออกมาจากหอคอยเงินแสนให้ทุกคนได้จับกันแล้วล่ะครับ กติกาในรอบนี้ก็ง่ายๆเลยครับใครคว้าเงินจากกลางอากาศได้เท่าไหร่รับเงินเท่าจำนวนที่คว้าไปได้เลยแต่หากใครหยิบเงินที่ร่วงลงบนพื้นเงินทั้งหมดที่คว้าจะได้มูลค่าเป็นศูนย์ทันทีตอนนี้ไปลุ้นกันเลยครับว่าใครจะได้เงินกลับบ้านไปกันเท่าไหร่
นี่โอ้โห
หอคอยเงินแสนครับพี่แจ๊คสูงมาก
มาดู มันยิ่งใหญ่มากดูสิ
สูงปี๊ด
อ่าแล้วผมจะบอกว่าข้างในนี้นะฮะมีธนบัตรจำนวนหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทแบงค์ยี่สิบมีไหม
มี
เฮ้ย
เฮ้ยแบงค์แบงค์ร้อยมีไหมฮะ
มี
เฮ้ย
แล้วแบงค์ห้าร้อยมีไหม
มีครับ
พี่แจ๊คครับ แบงค์พันมีไหมฮะ
เพียบ
อุ้ย
my god
เพียบ ผมไม่รู้ว่าใครจะจับได้แบงค์ไหนนะเพราะว่าธนบัตรมันมีทุกราคา
อ๋อ
พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่จะจับเงินแสนไปกับพวกเรายังครับ พร้อมแล้วเข้าที่
ลุ้นสุดๆเลยละครับคุณผู้ชม เหลือเพียงอึดใจเดียวเท่านั้น ที่จะได้เงินกลับบ้านไปเต็มกระเป๋า
และวินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะมาทำการจับแสนมือเปล่ากันครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว จับแสนเลยครับผม
จับแสน
มาแล้ว
จับแสนโอ้โหมาแล้ว
โอ้ my god
เร็วเร็วเร็ว
เงินแสนเริ่มลอยลงมากันแล้ว ก็ใช้มือเปล่าคว้ากันง่ายๆแบบนี้แหละครับ หลายคนก็ไปรอเงินแบบติดขอบหอคอย แต่เจ๊เอของเรานี่ฉีกมาครองพื้นที่ด้านซ้ายคนเดียวเลยครับ ส่วนป้าอ้วนก็ใช้ไม้ตายกางผ้ากันเปื้อนมารับเงินแล้ว แต่เงินดันไม่ปลิวเข้าไปเลยครับ คงต้องเปลี่ยนแผนก่อนดีกว่าครับป้าอ้วน
อีกเยอะ
จับแสน
ส่วนพี่เป้งก็เข้าคลุกวงในกระโดดคว้าไปได้หลายใบแล้วครับ
ครับจ้องดีๆครับจ้องดีๆครับ เอา
มาแล้ว
แต่ละคนก็ได้กันไปเป็นกอบเป็นกำไม่น้อยหน้ากันเลยนะเนี่ย
มาอีกแล้วเอาดู
มาอีกครับ
โอ้ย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 
มีอีกไหมมีอีกไหม
โอเค
หมดเวลา
หมดเวลากำไว้ดีๆนะครับโอ้ ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วย
ขอบคุณโอ้ยได้เยอะนะเนี่ย
โอ้เยอะนะเนี่ยบางคนกำแบบเต็มมือเลยอ่ะ
เต็มไม้เต็มมือพี่แจ็ค
มีใครได้แบงค์ร้อยไหมครับเยอะไหมฮะโอ้โห
โอ้ my god
เยอะเยอะ
เลยอุ้ย
เยอะเลย
คนได้แบงค์พันด้วย
ใหญ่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 แบงค์ใหญ่ถ้าอยากโชคดีแบบผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับเราจะไปกันทุกตลาดเลย
ทุกตลาด
เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหน
ใช่ครับผมสี่โมงเย็นทางช่องสามนะครับเลขสามสิบสามครับผม
ทุกเกมสนุกแบบนี้
ครับพบกับพวกเราในรายการจับแสนมือเปล่า
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับสำหรับการจับแสนมือเปล่าที่ตลาดนานาเจริญคลองสองผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้เงินกลับบ้านกันไปเต็มกระเป๋าเลยล่ะครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่กับรายการจับแสนมือเปล่าทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ